ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยว ป้า BamTourKinTiew ปากินปาแอ่ว
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
วันนี้ปากินนะเจ้าขนมจีนน้ำเงี้ยว
เลือดก้อนโตๆอร่อยอร่อย
กาดทองคำเจ้าดังนะเจ้า แถวยาวเหยียดคิวเพียบเลยเจ้า
อร่อย
ขายตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงแม่วันจนถึง สิบเอ็ดโมงแม่คืนนะเจ้า แวะมากินกันได้นะเจ้า ของดังในเจียงใหม่ ฮ้านดังในเจียงใหม่นะเจ้า ได้มิชลินด้วยนะเจ้า สองสามปีซ้อนเลยนะเจ้า มาแอ่วมากินกันนะเจ้า เริ่มต้นที่ราคา สามสิบบาทนะเจ้า กินอิ่มอร่อยนะเจ้า สะอาดถูกหลักอนามัยนะเจ้า แวะมากินกันนะเจ้า กาดทองคำนะเจ้า กาดทองคำ ตรงข้ามกับวัดสันป่าคอยนะเจ้า มีเมนูหลากหลายนะเจ้า น้ำเงี้ยวน้ำยา แกงเผ็ด แกงเนื้อ ข้าวซอยนะเจ้า สะปะอย่างให้เลือกนะเจ้า ได้มิชลินตั้งแต่ สองพันยี่สิบ มาจนถึง สองพันยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม เลยนะเจ้า ยาวเลยนะเจ้า เมนูอาหารอร่อยเจ้าขอบคุณเจ้า
เอาน้ำเงี้ยวสองถุง